โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย อันนี้ผู้ชาย แต่บางทีก็เผลอเก็บไปแล้วก็ทิ้งที่หลังก็ได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะคะ มาคนเดียวอีกแล้วนะ วันนี้อากาศหนาวหน่อยนะคะ อากาศหนาว ก็อุณหภูมิอยู่กลางคืนอยู่ที่ ต่ำสุดสามองศานะ ก็ยังหนาวอยู่ กลางวันก็วันนี้ไม่มีแดดก็ยังหนาว แต่ว่าเราเนี่ยอยากหา อยากหาผักเซมไม วันนี้จะมาหาผักเซมไมนะคะ เป็นป่าเดียวกันกับผักโคเชียบุระนะคะ แต่ว่าโคชิอาบุระการจะไม่เก็บนะคะ ถึงมีก็จะไม่เก็บเพราะยังมีที่เราเก็บครั้งที่แล้วเนาะ ก็ยังมีไว้กินอยู่นะคะ การแช่น้ำไว้แล้วเขาจะยังสดอยู่นะคะ วิธีการแช่ผักป่านะคะ ก็คือแช่น้ำไว้แค่นิดเดียวนะคะในกระมังอะให้เขาดูดน้ำขึ้นไปนะคะ โอ้การโอ้แต่วันนี้การจะมาเก็บผักเซมไมนะคะ ผักเซมไมเป็นเฟิร์นญี่ปุ่นชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่มีในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จีนอะไรทำนองนี้นะคะ มีจากจีนคาบสมุทรเกาหลีไม่แน่ใจนะคะ ก็เนี่ยค่ะ การจะมาเก็บเพื่อที่จะไปตากแล้วก็ขายนะคะ เออ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่า เก็บทำไมเยอะแยะอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ไม่รู้จะมีเยอะหรือเปล่านะ วันนี้ก็จะมาเก็บคนเดียวเนี่ยค่ะ พอดีเมื่อวานเนี่ยแม่สามีเนี่ยเขาเก็บมาให้เยอะมากเลย ไม่รู้เก็บมาจากไหนนะคะ เพราะว่าขึ้นมาตรงนี้คงน่าน่าจะขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าเจ็บขาเนาะ เอ่อ ทีนี้น่าจะมี น่าจะมีที่ที่แบบว่า ไอ้นี่อยู่นะ ที่ลับอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ก็คือแสดงว่ามันออกแล้ว การก็เลยมาที่นี่นะ มาดูในป่าเนี่ย ที่เราจะมาเก็บกันเหนื่อยจัง โอเค ลุยกันเลย ไป นี่ค่ะเพื่อนเซมไมเจอแล้ว แต่ว่ายังเล็กเล็กแบบนี้ก็คือเก็บนะ เราดูตัวอย่างจากแม่สามีเก็บให้เราเมื่อวานคือเก็บแบบหลายแบบเลยอะสั้นยาวบานอะไรเงี้ย วันนี้ด้วย นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเดินไปคุยไป คือครอบครัวของสามีเนี่ย สมัยก่อนนะ สมัยย่า ย่าของของสามีเนี่ย จะบอกย่าของลุง เดี๋ยวเพื่อนๆมาใหม่งงเนาะ ลุงก็คือสามเรียกลุง เรียกสามีเป็นลุงนะคะ แต่ไม่ใช่ลุงการนะ เออ เรียก เรียกลุงจนติดปาก แม่ย่าของสามีเนี่ย เขาเก็บเซมไมขายนะ เนาะ ก็มีชุดมีอะไรด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนก็ทำอาชีพนี้อยู่นะ เดี๋ยวมีไหมคะเพื่อน เรามาถูกป่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ โอ้ เฮ้ยอันนี้ตัวผู้ ถ้าเป็นกลมๆแบบนี้คือตัวผู้นะ ไม่เอา นี่ค่ะเขาจะเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ เป็นก้อนๆแบบนี้ ทิ้งเนาะ โอ้นั่นไงเพื่อนๆค่อยๆซูมไปนะ ดีนะมาอยู่อยู่ตรงเนี้ยเราก็ได้ขึ้นมาเก็บทุกวัน แต่บางทีด้วยความที่เราเพิ่งย้ายมาไง เราก็ลืมที่จะออกมาหาทุกวันมันต้องหาทุกวัน อืม ทุกวัน นี่ค่ะ เปาะหักเปาะหักเปาะเลยนะ เขาจะเป็นอะไรที่ คล้ายๆก้าน อะไรอะนึกไม่ออก <laughs> นี่มันจะหักเปาะอย่างนี้เลยเขากินก้านมันนะคะกินก้านใบไม่กินนะ ใบพอเราไปตากแล้วเขาก็จะร่วงๆเนาะเพราะว่า เราจะทำการ นวดนวดนะคะใบเขาจะร่วงไม่เอานะเอาแค่ก้านกินก้าน ก้านเขาก็จะแข็งแข็งเนาะ แบบนี้ไม่แข็งมากแต่มันจะเปราะๆแบบนี้ฮะ รสชาติก็จะกรุบกรุบอร่อยดีนะคะ เปราะๆ ดูต้นนี้ต้นนี้คือเป็นผู้ชายหมดเลยนะ แบบนี้ค่ะ นี่เราไม่เอานะคะเห็นไหม ใบแบบ เป็นแบบเนี้ย ใบเป็น หยาบๆแบบเนี้ยแล้วก็เป็นกลมๆแบบเนี้ยนี่กลมๆไข่ โอ้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้อันนี้ผู้หญิง อันนี้ก็ผู้หญิง อันนี้อันนี้ผู้ชาย ผู้หญิงผู้หญิง นี่ค่ะเอาแค่เพศหญิงนะฮะ ผู้หญิง โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย อันนี้ผู้ชาย แต่บางทีก็เผลอเก็บไปแล้วก็ทิ้งที่หลังก็ได้ เพื่อนๆเห็นรถสีขาวไหม รถสีขาวตรงนั้นอะ รถกระบะ ไอ้รถแทร็ก รถ อ่า เรียกอะไรอะ รถทรัคเหรอ รถกระบะเล็กนั่นแหละ ลุงนะคะ ลุงมาจอดทำนาอยู่นะคะ เราก็มาหาผักป่า <laughs> หัวเราะน่ากลัวไหมเพื่อน นั่นลุงแวบๆ หาผักป่า โอ้ย โคโค่ เรียกลุง โคโค่ อย่ามาเด้ อย่ามา ลุงได้ยินด้วย ลุงคะ โอ้ แสดงว่าเสียงเรานี่แบบสุดยอดเลยอะ <laughs> ลุงไงคะเพื่อนลุง เห็นเงาเงาไหมตรงหน้ารถ มืดแล้วอะ เพื่อนๆเห็นโคเชียบุระไหม เพียบเลยอะ เสียดายที่ขายไม่ได้เนาะ หรือเรากินไม่ทันอยู่แล้ว คือเรา โอเคค่ะเพื่อนตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือน ฝนตกลงมานะคะ แล้วก็มืดด้วย เก็บได้ไม่มากนะ เก็บได้ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวพาไปเก็บฝั่งฝั่งฝั่งโน้นนะคะ ว่ามีหรือเปล่า แต่ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ฝนตกแล้วนะคะ แล้วก็ค่ำแล้วด้วยเนาะ ก็เดี๋ยว ให้ อ่า พาเพื่อนๆไปดูวิธีวิธีทำ เลยนะคะ ที่ แม่ย่ามาให้เมื่อวานเยอะมากเนาะ เดี๋ยวการจะให้ดูเนาะ โอเคค่ะ ที่ทำ ฝนมาแล้ว นี่ฝนมาแล้วได้ยินเสียงฝนนะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันวันหลัง นี่คือแม่เซมไมที่แม่สามีเก็บมาให้นะคะ เยอะมาก ไม่รู้ ไม่รู้แกไปเก็บตรงไหนนะ เนาะ มีที่ลับเพราะหรือเปล่า เพราะว่าในป่าแกคงไปไม่ได้เนาะ ในป่าบนเขาว่าแกเจ็บขาเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเก็บมาจากตรงไหนเนาะ สองรอบละ เดี๋ยวเราต้องสืบความลับนี้ให้ได้นะคะ โคนัน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เซมไมอยู่ตรงไหน <laughs> โอเค เราทำการลอกแล้วก็ต้มก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบนเขานะ ต้องไปส่อง เนาะ โอเค นี่ขัดเสร็จแล้วก็เอามา แกะอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะไอ้นี่ออก แกะขนๆเนี่ยออกนะคะ แล้วก็เอาอันนี้แช่ไว้ให้มันออกง่ายนะ แกะขนขน โอ้ แกะขนขนนี่ออก แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแกะแล้วแล้วก็ ล้างอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องแกะแบบ perfect ขนาดนั้นนะคะเอาแบบให้สะอาดอะ ขนาดนั้นนี่คือทั้งหมดนะคะที่เรา ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการต้มน้ำเลยนะคะ ให้เดือดแล้วเราก็จะทำการลวกนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยเนาะ ฆ่าเชื้อนะเพราะเราต้องตากแห้งไง ลวกสักประมาณนับหนึ่งถึง ให้น้ำเดือดสักให้เขาผุดๆสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็เอา เซมไมเนี่ยลงไปลวกเลยค่ะ เอาเอาสองรอบนี่ไหม รอบเดียวนี้หรือเปล่า มันเยอะเกิน <laughs> มีการ ยึกยักยึกยัก เดี๋ยวนะ ปล่อยให้ให้เดือดอีกรอบหนึ่งก็โอเค เดี๋ยวไปเอากระด้งก่อน ประมาณนี้เนาะแค่ลวกลวกเนาะ โอ้ ออกไม่ได้ ใส่ก๊อกสองไป วันนี้เราดูรีบๆนะเพื่อนเพราะว่า เเราต้องรีบไป ถอน ทำผักนะต่อ ภารกิจมาก โอเค ทำ นี่ค่ะ อันนี้การทำมาสองปีแล้วนะนี่ปีที่สามเนาะ ทำตากแห้งแล้วก็เอ่อ ส่วนมากจะขายนะกินนิดนิดหน่อยกินครั้งสองครั้ง ตากแห้งแล้วเวลากินแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ไปทำอาหารได้เลยผัดผัดใส่หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยสไตล์ญี่ปุ่น นี่ค่ะ ไม่อะไร พอเริ่มน้ำเขาเดือดเดือดแบบเนี้ย เริ่มเดือดอีกรอบแล้วก็พอไม่ต้องต้มนานไม่ต้อง คือลวกเฉยๆนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดแรงๆนะคะยิ่งดี แดดแรงๆเลยค่ะแล้วก็นวดนะคะวันละ สามครั้งนะคะเป็นอย่างน้อยเนาะ ตากไปนวดด้วยตากนวดนวดนวดคลึงคลึงคลึงจับเป็นก้อนๆแล้วก็นวดนวดนะคะ นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็นวดนะคะตาก แล้วก็นวดแบบนี้ค่ะนวด วันละสามครั้งนะคะนวด นวดจนค่ะ นวดเลยค่ะ แล้วก็กระจายกระจายเหมือนเดิมนะคะ เราไปตากนะพอดีแต่ว่าพอดีวันนี้มันไม่มีแดดไปตากข้างนอกนะคะตรงแดดแรงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ตาก จนแห้งนะคะก็แห้งประมาณแห้งเลยค่ะ จนแห้งแบบแห้งแบบเนี้ยน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในถุงซิปล็อก ได้นะ ไว้รับประทานไว้กินต่อไปนะ แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่ เนี่ยยังไม่แห้งเนาะต้องเอาจนแห้งแห้งประมาณนี้ก็ น่าจะโอเคนะ หรือจะให้แห้งกว่านี้อีกหน่อย โอเคค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการทำเซมไมนะคะ ก็เสร็จแล้วเวลาไปกินก็เอาไปแช่น้ำไว้สักหนึ่งวันนะ แล้วก็ไปตัดตัดตัดทำอาหาร ผัดใส่พวกเต้าหู้อะไรเงี้ยค่ะ ได้ตามปกติรสชาติก็กรุบกรุบอร่อยๆนะคะ เพราะเขาเป็นก้านนะ เป็นก้านเนาะ เป็นกรุบกรุบอะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำอาหารให้ดูนะคะ ก็เป็นก้าน